สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม 2564 ค่ะ เป็นเกมพบกันระหว่างทีม LASK Linz เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมราปิดเวียนนา ในการแข่งขันออสเตรเลียบุนเดสลีกาฤดูกาล 2021-2022 ค่ะ โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งกันในเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้าน LASK Linz นะคะนัดเปิดฤดูกาลนัดแรกค่ะทำได้ดีด้วยการออกไปเยือนทีม Rangers Untouched นะคะ เก็บ 3 แต้มแรกมาได้ด้วยการเบียดเอาชนะในช่วงท้ายเกมไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ค่ะ ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานะคะทำได้ดีทีเดียว โดยเอาชนะ 4 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนราปิดเวียนนาค่ะ เพิ่งอกหักตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อการสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ด้วยการแพ้ตามกฎ away goal ให้กับทีมสปาร์ตาปรากไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังนะคะ ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ด้วยการชนะ 3 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกัน 5 นัดหลังสุดค่ะ เป็นทางทีมราปิดเวียนนานะคะที่ทำผลงานได้ดีกว่า ด้วยการชนะ 3 ครั้งและเสมอกันไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ นัดล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 เป็นทางทีมราปิดเวียนนานะคะที่เปิดบ้านถล่มทีม LASK Linz ไปด้วยสกอร์ 3-0 ค่ะ สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้คาดว่า LASK Linz ถึงแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีที่ผ่านมา จากราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อปอปอน่าจะเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีกันเลยทีเดียวค่ะ จากสถิติที่พบกันนะคะ เป็นทางฝ่ายทีมราปิดเวียนนาที่ทำได้ดีกว่า และเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆ คงน่าจะเน้นในเกมนี้ ซึ่งในนัดนี้นะคะก็น่าจะยันเสมอหรือพลิกเอาชนะไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุก เพียงแค่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน เลือกจาก4คู่ที่เรากำหนดให้ด้านบนทายถูกเต็มทั้ง 3 คู่นะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตาม แล้วเลือกคู่ที่ใช่ ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ถูกปรับรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทไปฟรีๆกันเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ